สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะไปดูทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะเขาทำอะไรกันเนาะค่ะ อ่า เห็นก่อไฟทำอะไรกันเนาะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเนาะค่ะ อันนี้ช่วงช่างพักเนาะค่ะเนาะพักยกค่ะ อากาศร้อนคักเนาะค่ะเนาะก็ช่างเทิดช่างศักดิ์ก็พาลูกทีม ไปหาเล่นน้ำค่ะ นี่ค่ะ ได้อะไรมามาดูนะคะ ใกล้ๆเลยค่ะ น้องคิงว่าทำบาร์บีคิวหอยสดๆสดๆจากข้างหนองเลยนะคะ ส่วนช่างเทิดก็ได้ปูมาหนึ่งตัวนะคะ นี่แหละค่ะ ช่วงพักนะคะ ช่วงพักพาเด็กๆพักนะคะเนาะ ต้องต้องพักด้วยนะคะเนาะการทำงานก็ไม่ใช่ว่าจะทำ อย่างเดียวนะคะเนาะอากาศร้อนเกินไปก็พาเด็กๆผ่อนคลายนะคะ ลงไป เล่นน้ำงมหอยนะคะ งมหอยงมปูนะคะ นี่ค่ะน้องคิงก็ทำการ เจียมหอยเนาะค่ะ <laughs> เจียมหอยนะคะ เพิ่นว่าจะทำบาร์บีคิวหอย อ่า นี่ค่ะ พาพักผ่อนไปด้วยเนาะค่ะเนาะ เว้าโนโหม่นไปนำเนาะค่ะเนาะเอ็ดทำงานจะได้ไม่ซีเรียสเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนวงนี้ก็กินส้มกินเมี่ยงจ้า แดดร้อน อยากกินส้มเนาะค่ะ ก็เลยจัดให้เลยก็ไปเฮ็ดแจ่วเนาะค่ะเฮ็ดแจ่วมาให้สร้างเนาะค่ะหาน้องคิงก็ เอาแจ่วทาหอยทำบาร์บีคิวหอยเพิ่นนะ เนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ กินแบบลูกทุ่งกินง่ายๆนะคะเนาะกินง่ายอยู่ง่ายนี่ค่ะ อันนี้ก็กินส้มมะกอกน้ำเนาะค่ะเนาะ แวะมานะคะ แวะมาค่ะพิกัดริมแปงนะจ๊ะ ค่ะ ช่วงพักยกเนาะค่ะเนาะช่วงพักยก อากาศร้อน อากาศร้อนกินส้มกินเมี่ยงก็กินแซ่บกินนัวเนาะค่ะเนาะ ร้อนหลายกินส้มกินเมี่ยงก็แซ่บก็นัวเนาะ ค่ะ ค่ะ ดูเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ แดดอย่างแจ่ม ค่ะ ช่างก็เที่ยวเที่ยวโดดตะนำนะคะเนาะเพราะว่าอากาศร้อนมากเลย ร้อนมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ชมบรรยากาศช่างเนาะค่ะ มาค่ะ มากินส้มกินเมี่ยงนำกันเด้อจ้าเด้อ เมี่ยงมะกอกน้ำจ้าแซ่บๆค่ะ เบิ่งทีมงานช่างเทิดกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ จะอ่อนเพิ่นกินส้มกินเมี่ยงคัก ค่ะ ค่ะกับนี่ค่ะปูก็สุกแล้วนะคะ หอยบาร์บีคิวหอยน้องคิงก็ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะออกให้ ช่างเทิดก่อนนะคะโหดูกล้าม กล้ามปูใหญ่มากเลยเนาะค่ะ ปูก็เยอะเลยเยอะแยะเลยหอยก็เยอะแยะเลยเนาะค่ะ ค่ะกล้ามใหญ่มากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ การทำงานของช่างเนาะค่ะก็ ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะไม่ซีเรียสกับเรื่องงานเนาะค่ะเนาะ พูดคุยพักไปด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะอ่า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ พากันกินส้มกินเมียงอย่างคักเลยเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ